สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์ วันนี้เสนอตอน
เสนอตอนวันนี้เสนอตอนว่า ความเชื่อเนี่ยมันต้องพิสูจน์ได้นะ คือมันต้องลองทดสอบทดลองได้ แล้วก็ต้องเชื่อก่อนจะเชื่อคือคุณต้องเข้าใจมันก่อน ก่อนที่จะเชื่อนะ ถ้าไม่เข้าใจอย่าไปเชื่อ เพราะมันไม่มีประโยชน์นะ อืม สวัสดีครับ อืมนะ เข้ามากันได้นะครับ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ เอาเข้ามากันได้นะครับ มาฟังเรื่องราวนะ ของรายการคนมีองค์นะ เออหลายสิ่งหลายอย่าง
พูดพูดเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันผิด ต้องไปแก้ไขหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย คนเราเขาบอกว่าถ้าจะเชื่ออะไรเราต้องเชื่ออย่างมีสติมีปัญญา เชื่อแบบอย่างที่ควรเชื่อ ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าอย่างนั้นแล้วมันไม่มีประโยชน์นะ โอ้ไม่เคยใช้เครื่องมันก็เลยอ่ะ มันก็เลยพิมพ์ผิดผิดถูกแล้วก็ เออต้องเริ่มใหม่หมด อืม เอาเข้ามาได้นะครับนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆนี่สวด เดี๋ยวผมจะสวดนำนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอม พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีโคงคามพระพรหมหาเทวาคมามิหังพระมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาภะทานามาอาอุเมกะโม ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมังปิโยนาคาสปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราโภ โตติยัมปินะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราโภ ตาติยัมปินะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราโภ โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอม สีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหะโอมสีคเนสายนามหัง คือ ที่เราทำตอนนี้ก็เพราะว่าต้องพิสูจน์ก่อนแล้วถึงจะเชื่อเชื่อในที่นี้คือว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรมีความรู้สึกเช่นไรเขาสามารถตอบได้ไหมคนที่เราจะเข้าไปในสำนักเขาจะไปนับถือเขาหรือจะไปแบบว่าแสดงมุทิตาจิตกับเขาหรือว่าจะเข้าใจเขาหนึ่งถามว่าเราจะเชื่อเขาได้ยังไงว่าเขามีเขาสามารถรู้ได้จริงว่าเรามีองค์เทพอะไรหรือเปล่านะเวลาไปเช็คตรวจองค์ตรวจเทพเสร็จแล้วเนี่ยสองก่อนที่จะนับถืออะไรเนี่ยเราจะต้องมีเขาเรียกว่ามีการสังเกตนะและการฝึกฝนตัวเองดูซิว่าเราเนี่ยจะเชื่อคนนั้นนะก่อนที่เราจะเชื่อจริงๆต้องพิจารณาพิจารณายังไงหนึ่ง เขาตอบคล้ายๆความรู้สึกเราหรือเปล่านะเขาตอบคล้ายๆความรู้สึกเราหรือเปล่าสองเขาเข้าใจเรื่องราวของเราหรือเปล่าหลายๆคนเนี่ยบางทีไปผิดสำนักนะไปโดนแบบไอ้นี่มาโดนแบบ อะไรอะแบบสำนักที่แบบเป็นขายน้ำมันพายมาปรากฏว่าสุดท้ายแล้ว <coughs> มีมีปัญหาทีหลัง รายการคนมีองค์เนี่ยสร้างมาเนี่ยมันไม่ได้สร้างมาเพื่อให้งมงายแต่สร้างมาว่าต้องค้นหาตัวเองให้เจอค้นหาตัวเองในที่นี้คือตัวเองมีองค์อะไรและตัวเองศรัทธาองค์อะไรอันนั้นคือสำคัญที่สุดนะ
อืมอืม
พอพอศรัทธาเสร็จแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดคืออะไรเราเนี่ยมาทำอะไรทำไมเราถึง เออรู้สึกผูกพันกับองค์เทพองค์นี้เหลือเกินแค่พูดออกมาแล้วมันมีความรู้สึกว่าขนลุกมีความรู้สึกว่าเต็มปิติเต็มใจที่จะทำงานตรงนี้โดยตรง
บางคนถึงขั้นนะไปเห็นเทวรูปแบบองค์ใหญ่ๆตามเทวาลัยอะ
อืม
เข้าไปไหว้เข้าไปกราบแล้วน้ำตาไหลเลยนะคะ
อืมเขาเรียกอะไรอาการปิตินะครับนะปิตินี่ก็
แล้วก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองเป็นอะไรฉันบ้าไปแล้วเหรอเนี่ยเอ้ยทำไมฉันร้องไห้ฉันไม่มีสาเหตุอะไรอย่างนี้
อืม
อ่าใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ใช่ มันเป็นการสื่อจิตสัมผัสพิเศษผมบอกอย่างหนึ่ง อาจารย์ที่ต้องตรวจให้เราเนี่ยจะต้องมีความรู้จริงๆความรู้ในที่นี้ก็คือว่าเขาจะต้องสอนเราไปในทางที่ดีนะไม่ใช่แบบไปสอนให้ไปเต้นไปรำข้างทางนะครับนะไม่ใช่นะคือสอนเนี่ยต้องสอนให้เราอ่ะสามารถที่จะเอ่อทำพิธีได้นะสอนให้เราอย่างรู้ได้สอนโหราศาสตร์ได้อะไรเงี้ยคือวิชาการสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ไม่ใช่แบบอาจารย์นะสอนเนี่ยสอนไปในทางแบบว่าเหมือนกับว่า ไปยืนเต้นนะยืนรำนะปี
อันนั้นคือเขาเป็นงานไหว้ครูเขาก็ศรัทธาของเขาแบบนั้นกันเราก็ไปว่าไม่ได้
อืม ไม่ใช่มีครูประกำช้างอ่ะที่ลูกศิษย์เราบอกบอกว่าเขาไม่อยากไปทำพิธีเหล่านี้เพราะว่าปัญหาคือเขากลัวเข้าใจคำว่ากลัวไหมกลัวอะไร
กลัวประกำช้าง
กลัวว่าเสร็จแล้วจะโดนของเข้าตัวไม่ใช่ประกำช้า
อืม ก็ก็รู้ก็รู้แค่เนี้ยไม่ก็บอกแค่เนี้ยค่ะรู้แค่เนี้ยบอกแค่เนี้ย
<laughs> อ่า คือเขาเล่าให้ผมเขามาเล่าให้ผมฟัง
เออ อาจารย์ท็อปถามคนไม่รู้ว่าจะได้ยังไงคะก็ตอบแบบไม่รู้เลยคะ
เขาเขามาถามผมว่าแบบอะไรรู้ไหมแบบว่า
เออ
มันคำทางเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่ได้เต็มใจที่จะทำตรงนั้นเสร็จแล้วอยู่ดีๆเนี่ยตัวเขาเองอ่ะต้องดึงถูกดึงเข้าไปในอีกอีกอีกทางหนึ่งที่เขาไม่ถนัดพอเขาไม่ถนัดเสร็จแล้วปัญหามันก็คืออะไรรู้ไหมปัญหามันก็คืออะอะไร
จริงๆแล้วอาจารย์โอต้องเป็นคนถามอาจารย์ท็อปและให้อาจารย์ท็อปมาให้ความรู้กับทุกคนนะคะ
อืม
อืมอย่างนี้นะถึงจะถูกต้องนะคะ
อืม คือมันเหมือนกับว่าเขามาเล่าให้ผมฟังว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
มาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยครูประกำช้างเนี่ยพาเขาไปไปยืนรำเหมือนกับว่าอ่าทำพิธีคล้ายผีฟ้าก็คือผีฟ้าเนี่ยจะรำไปเสร็จแล้วก็จะเอาไข่เนี่ยไปวะไปทาไอ้ตรงที่มันเกิดเกิดโรคเกิดภัยไข้เจ็บอ่ะเพื่อดึงเอาโรคภัยไข้เจ็บออกมาจากตัวคนแต่ว่าเขากลัวว่าถ้าวันหนึ่งเขาทำไปแล้วเขาอาจจะแบบโดนของหรือโดนอะไรหรือโดนลองของตรงนั้นอาจจะแก้ออกไม่ได้อะไรอย่างนี้เขากลัวจุดนั้นไง
อืม เพราะเขารู้ใช่ไหม
อืม นะ
เพราะเขารู้ว่ามันจะเป็นยังไงไงคะเขาถึงได้กลัวแล้วเขาถึงไม่รับขันตรงนั้น เสร็จแล้วเขาก็มารับกับเรา
อืม
ใช่ไหมอาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ไม่ใช่
อ้าว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือความกลัวตรงนั้นน่ะปัญหาก็คือว่าคนที่ไปทำพิธีไม่รู้พอไม่รู้เสร็จแล้วอ่ะมันรู้สึกกลัวกลัวขึ้นมาในที่นี้ก็คือกลัวว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยครูเนี่ยจะช่วยเราได้จริงหรือเปล่า และ
ครูประกำช้างอะเหรอ
ใช่เพราะว่าปัญหาคือให้เขาไปยืนรำอยู่ตรงนั้นนะวันหนึ่งมันก็ต้องพลาดวันหนึ่งมันก็ต้องผิดถ้าหากว่าเขาไม่รู้วิธีการที่จะกำหนดจิตลงไป ทุกอย่างต้องมีครูกำหนดจิตเข้าใจป่ะ
เขาจะไปนางรำอย่างเงี้ยเหรอ อืม
คือแนวแนวผีฟ้าเนี่ยลำยังไงรู้ไหมแนวผีฟ้าเนี่ยคือลำลำแล้วเอาไข่เอาอะไรไปวางวางทับทาบตัวหรือแนวผีฟ้าเนี่ยเขาจะเอาอะไรไปรักษาตัวด้วยการลำดาบเสร็จแล้วเอาดาบนั้นนะไปทาบตรงที่ปวดที่เจ็บแล้วหายเขาเชื่อกันอย่างนั้นแต่ว่าบางคนน่ะถ้าเขาไม่มีความเขาเรียกว่าไม่มีความชำนาญในในอำนาจจิตที่ที่ที่จะสื่อกับครูโดยตรงอ่ะแล้วเขาไปยืนทำยืนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยจิตอ่อนจิตไม่แข็งพอ เขาอาจจะถูกการโดนโดนทดสอบทดลองแล้วอาจจะแบบว่าเหมือนก็เป็นกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้อาจจะโดนวิบากกรรมเข้าแทรกได้ เรื่องราวเหล่านี้แม้กระทั่งยอดเกจิทั้งหลายก็ยังโดนนะครับนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคนธรรมดา
ยอดเกจิทั้งหลายโดนเพราะอะไรคะอาจารย์ท็อป
เผลอครับจะอาบน้ำครับถอดพระออกปรากฏโดนเลยปุ้งนะ
เกจิอาจารย์ที่เป็นพระอะนะ
อืมขนาดหลวงพ่อปานยังโดนเลยนะต้องไปให้ขงจามช่วย
พระท่านต้องใส่พระด้วยเหรอคะ
ใส่ ยันก่อเพชรอะไรก็ต้องใส่เพราะไม่ใส่ไม่ได้ขนาดหลวงพ่อปานเองยังยังยังโดนเลยคุณใส่มนต์ดำ
อ๋อโอ้โอ้ที่โอเคยเห็นหลวงตาม้าใส่ประคำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อืม
เพราะเอาพลังมหาจักรพรรดิเข้าว่านะไม่ใช่ว่าเราจะเก่งกาจสามารถเพราะบางทีเนี่ยเราบอกบอกไงว่าก่อนที่เราจะเชื่ออะไรเราต้องพิสูจน์ก่อนพิสูจน์นี่คืออะไร
ค่ะ
พิสูจน์ว่าเราเนี่ยนั่งสวดตรงนั้นเรารู้สึกสบายไหมเรารู้สึกว่าจิตเราเชื่อมกับข้างบนจริงไหมเราสามารถได้ทำได้จริงไหมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นถามว่าทำไปเพื่ออะไร
อืม ค่ะ
นะ
เพื่ออะไรคะ
เพราะเราคือนักศึกษาตลอดทั้งชีวิตไม่มีใครเก่งครับนอกจากว่าจะฝึกฝนได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ไม่ใช่อาจารย์เขาต้องพูดว่าไม่มีใครที่ เอ่อฉลาดก่อนโง่ทุกคนต้องโง่ก่อนแล้วต้องเรียนรู้ถึงจะฉลาด
ใช่
ทุกคนต้องมีความว่าไม่รู้ก่อนแล้วค่อยรู้ไม่ใช่ว่าจะรู้หรือจะเป็นมาตั้งแต่เกิดต้องมีครูถึงจะฝึกฝนแล้วก็ทำเป็นถ้ารู้รู้ว่าทำยังไงแล้วก็ทำยังไงถึงจะถูกต้องใช่ไหมคะ
อืม อืม ก็เหมือนกับนักมวยอ่ะถ้าณวันใดวันหนึ่งนักมวยไม่ฝึกฝนตัวเอง นักมวยไม่วิ่งนักมวยไม่ชก วันนั้นนักมวยก็พลาดเหมือนกันเคยมีครับนะที่เก่งว่าเก่งๆปรากฏว่าขึ้นเวทีเจอเด็กรุ่นหลังเข้าไปตัวเองไม่ฝึกฝนสุดท้ายลงไปนอนกองกับพื้นก็เยอะครับนะที่เจอมานะที่เห็นมาเรื่องนี้เรื่องจริงครับนะเพราะว่า
ใช่ค่ะนักกีฬาต้องซ้อมทุกวันอาจารย์โอรู้ดีเพราะว่าก็เคยเป็นนักกีฬาของโรงเรียนมาก่อน
อืม
ต้องซ้อมทุกวันเลยเหนื่อยโคตรเหนื่อยเลยแข่งแค่ครั้งเดียวแป๊บเดียวอะชั่วโมงหนึ่งหรือสามสิบนาทีแค่เนี้ย แต่ซ้อมทุกวันนะคะ แล้วก็จอมขมังเวทหรือไม่ก็เอ่อเจ้าสำนักที่ไหนก็เหมือนกันแหละต้องปฏิบัติทุกวัน
ต้องสวดมนต์ทุกวันต้องภาวนาทุกวัน
สวดมนต์ทุกวันภาวนาทุกวันนั่งสมาธิทุกวันนะคะ
อืมถึงได้บอกว่าต้องฝึกฝนให้รู้จริงหรือว่าต้องพิสูจน์ให้รู้จริงแล้วถึงจะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะอะไรก็ตามในโลกเนี่ย ถ้าเราอยากจะเก่งอยากจะเป็นนะต้องรู้จริงๆครับนะพอรู้จริงแล้วมันจะทำได้เอง หลายๆคนเนี่ย <coughs> โทรเข้ามาหาผมแล้วก็บอกว่าอาจารย์ทำให้ผมเนี่ยขลังหน่อยได้ไหมทำให้ผมเนี่ยเก่งหน่อยได้ไหมทำให้ผมเนี่ยเอ่อองค์ลงได้เต็มที่
จริงๆอ่ะถ้าจะทำจริงๆอ่ะคุณก็ต้องมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์เรา นะก่อนที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือถ้าศรัทธารู้ว่าเขาทำอะไรเป็นน่ะก็มาเป็นลูกศิษย์เขาเดี๋ยวเขาก็สอนให้เองแหละเพียงแต่ว่าถ้าถ้าคุณมาถามแบบนี้ปุ๊บอ่ะขอแบบถ้าเป็นลูกศิษย์แล้วทำให้อย่างนี้ได้ไหมสอนแบบนี้ได้ไหมสอนแบบนี้ได้ไหมคือแบบมันจะแปลกๆหน่อยป่ะอาจารย์ทว่าหืม
คือเขาอยากได้แต่ตัวเขาไม่ไม่ฝึกฝนตัวเขาไม่รู้วิธีไป ถึงอาจารย์อาจจะแนะนำคนนะผมพูดคำหนึ่งผมพยายามแนะนำให้คนไปฝึกฝนตัวเองแต่หลายๆคนนะก็หายไปแล้วก็ไม่ได้ฝึกฝนตัวเองการฝึกฝนตัวเองเป็นจุดที่สำคัญที่สุด
อืม
เพราะว่าถ้าตัวเองไม่ฝึกฝนตัวเองแล้วไม่มีใครหรอกครับนะจะมานั่งจี้เราได้ตลอดแม้ท่านครูบาอาจารย์เองวันหนึ่งก็ต้องแตกดับลาลับโลก เมื่ออาจารย์แตกดับลาลับโลกเสร็จแล้วอาจารย์ก็ถ้าอาจารย์ฝึกฝนตัวเองดีอาจารย์ก็ไปในภพภูมิที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราแตกดับลาลับโลกเราไม่ได้ฝึก ตัวเองไว้ดีสุดท้ายเราก็พลาดพลั้งเสียทีให้แก่เจ้ากรรมนายเวรได้ตลอดครับอ่าพูดตรงๆนะมันพลาดได้ตลอดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยเราเกิดมาเพื่อใช้กรรมเพราะฉะนั้นน่ะการภาวนาการการฝึกฝนตัวเองเนี่ยมันสำคัญที่สุดเพราะว่าสุดท้ายมันเหมือนนักมวยถ้าขึ้นสนามไม่ว่าจะขึ้นสนามหรือลงสนามก็ตามนะ
ค่ะ
ถ้าฝึกอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายแล้วความผิดพลาดมีน้อยมาก มีก็น้อยนะ
เราต้องกลัวเจ้ากรรมนายเวรไว้ก่อน อีกอย่างเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคนเราอะถึงว่าจะเป็นคนที่ดีแสนดีแค่ไหนอะเกิดมาในโลกอะไม่มีใครไม่มีกรรมไม่ไม่มีใครที่ไม่เคยสร้างกรรมชั่วมาก่อนถึงจะเป็นคนดีสักแค่ไหนก็ตามอะนะ
อืม อืมอืม
ไม่มีใครไม่เคยสร้างกรรมชั่วมาก่อนนะชาตินี้ไม่ทำชาติที่แล้วก็ต้องเคยทำมา ถึงได้บอกไงว่าทุกคนนะคะมีเกิดแก่เจ็บตายใครไม่มีเจ็บเป็นไปได้ไหมไม่มี
ไม่มีทาง
อืม
<coughs> ตายเป็นสมบัติแน่นอนอ่ะที่มาพูดตรงนี้ก็เพราะว่าปัญหามันก็คือว่าถ้าอยากรู้ก็ต้องพิสูจน์ อยากรู้ต้องทำ อยากรู้ต้องฝึกฝน เพราะถ้าไม่ทำไม่พิสูจน์ไม่ฝึกฝน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้จริง
ค่ะแต่สิ่งที่เชื่อได้แน่นอนถาวรก็คือ
อืม
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ
ตัวเองเท่านั้นครับสร้างบารมีถึงจะรู้ ถ้าคนอื่น ถ้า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 คนอื่นสร้างตัวเองก็ไม่รู้ครับ เพราะคนมันเรื่องของคนอื่นเขา ตัวเองทำตัวเองรู้
ค่ะ
ตัวเองทำตัวเองได้นะครับนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้ต้องรู้จริงฝึกจริงนะ คือคุณต้องเข้าไปพิสูจน์จริงๆ จนเข้าใจจริง มันถึงจะรู้จริงครับนะ อืม เพราะถ้าไม่ทำอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ อย่างเช่นว่าทำไมคนที่มีองค์ถึงต้องสวดมนต์ถึงต้องภาวนา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณคิดจะสื่อกับเทพสื่อกับวิญญาณเนี่ย คุณจะต้องฝึกฝนตัวเองให้เข้าสู่สมาธิให้ง่าย เพราะว่าถ้าคุณไม่ฝึกฝนให้ตัวเองเข้าสู่สมาธิง่าย คุณก็สื่อกับท่านไม่ได้ แต่ถ้าคุณฝึกฝนตัวเองจนเข้าสู่จิตวิญญาณหมดจิตวิญญาณได้ คุณก็จะสามารถ ถ้าคุณมีอุปจารสมาธินะ อุปจารสมาธิ คือสมาธิชั้นต้นชั้นชั้นต้นที่สามารถที่จะมองเห็นและพูดคุยได้นะ ถ้าทำได้คุณก็อยู่ได้ แต่ถ้าคุณส่งอารมณ์นี้ประจำทุกวัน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  ผมถึงต้องมานั่งสวดมนต์ทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะอะไรรู้ไหมมันเหมือนต้องย้ำทุกวันทุกวันทุกวัน เราจะพลาดเผลอพลั้งไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราจะคิดจะประกอบอาชีพอยู่ในอาชีพใดก็ตาม เราก็ต้องชำนาญในตรงนั้น ถ้าเราไม่ชำนาญในตรงนั้น เราอยู่ไม่รอดครับ พูดตรงๆ
อืมอืม
หลายๆคนนะ มาถามผมบอกว่าจะเอาสูตรลับอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมบอกว่าสูตรลับอ่ะ คุณไม่ได้มาด้วยความนับถืออยู่แล้วแต่เดิม คุณมาด้วยว่าคุณจะเอาสูตรลับ แต่สูตรลับถึงผมบอกคุณไป ถ้าคุณไม่ใส่ใจ สุดท้ายสูตรลับนั้นมันก็มันมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่า
แสดงว่ามีสูตรลับเหรออาจารย์ท็อป
สูตรลับมันไม่ยากหรอก ก็คือบอกเขาสวดมนต์นั่งท่องไปเรื่อยๆจนจิตเบา แต่เขาไม่เอากัน
ไม่แต่เขาบอกไงว่าขอแบบทางลัดแบบไม่ต้องสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ต้องทำบุญไม่ต้องอุทิศส่วนกุศลอะไรเลย
ไม่มี เป็นไปไม่ได้
อะไรแบบว่าแบบเป็นทางลัดแบบว่าขอให้ได้มีแบบมีองค์มีเทพมีแบบ อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชแล้วก็มีคุณเขาเรียกอะไร นั่นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมีเทวดาเป็นแสนโกฏประจำตัว
อืม
โดยจริงเลยนะ เอาจริงๆเลยนะ แต่จะมีองค์ใหญ่เพียงหนึ่งองค์ที่มาดูแลรักษาตั้งแต่แรก แต่ว่ามนุษย์เราไม่เข้าใจ มนุษย์เราไม่ฝึกฝนตัวเอง ถ้าฝึกฝนตัวเองคุณจะเจอเอง เขาบอกแล้วว่าถ้าคุณใช้ของจริง ถ้าคุณฝึกจริง คุณจะเจอของจริง แต่ถ้าคุณฝึกเล่นคุณจะได้ของเล่นไป ถ้าคุณเอาจริงๆ คุณก็จะได้จริงตลอด เพราะฉะนั้นน่ะ
อาจารย์ท็อป
อืม
แล้วแล้วเขาที่เขาบอกอ่ะ
อืม
จริงไหมที่ว่า ครูบอกว่า อ่ารับขันไหมนะแล้วก็วันหนึ่งเจ้าก็จะรู้เอง
ไม่จริง
ว่าองค์เทพองค์นั้นเป็นใคร
ไม่จริงเพราะ
ปฏิบัติธรรมไปเถอะ
ไม่จริง จนกว่า จนกว่าครูคนนั้นต้องตรวจให้เจอก่อนคือเขาเรียกว่าต้องได้อุปจารสมาธิ พออุปจารสมาธิสื่อจิตเข้าไปมองเห็นวิญญาณมองเห็นธาตุมองเห็นครูบาอาจารย์มองเห็นอะไรเสร็จแล้วครูก็มีหน้าที่ที่จะสื่อสารติดต่อให้โดยตรงเมื่อติดต่อแล้วค่อยรับได้
ไง แล้วอย่างนี้ล่ะถ้าเกิดไม่รับขันครูล่ะหมายถึงว่าถ้าคนนั้นน่ะอยากจะรู้ว่ามีองค์อะไรมีปู่อะไรแต่ว่ายังไม่รู้ยังไม่เห็น
อืม
ให้ตัวเองเนี่ยนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเขาก็จะมาให้เห็นเองจริงไหม
อืม ไม่จริงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยหลงผิดไปก็เยอะ คือเขาเรียกอุปทานจิต
โอ้ไปอ่านมาเขาเขียนยาวเหยียดเลยนะเขาเขียนน่าสนใจมากแล้วมีคนมากดไลค์เยอะมากเลย
คือเดี๋ยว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 
อ่าลองลองดู
ทุกสรรพสิ่งในโลก
อืมอืม
เหมือนคุณกินข้าวอ่ะคุณรู้รสเอง ถ้าคุณถ้าเขาเล่าเรื่องข้าวคุณจะรู้ไหมถ้าคุณไม่ได้กินเอาแค่นี้ผมพูดแค่นี้ง่ายๆสุดเหมือนกับมีดอ่ะเรารู้ว่ามันเถือได้ฟันได้แต่ถ้าเราไม่รู้จักว่ามีดหน้าตาเป็นยังไงมันจะเข้าใจไหมไม่เข้าใจ ทุกอย่างต้องพิสูจน์จริงทำจริงทดลองจริงถึงจะเข้าใจจริงนะ
แล้วการที่ว่าจะรู้ว่าตัวเรามีองค์อะไรเนี่ยต้องทำอย่างไรคะ
ก็ผมบอกไปแล้วว่าภาวนาแล้วคุณไปฝึกกรรมฐานกองใดกองหนึ่งให้คุณเก่ง คุณต้องทำด้วยตัวของตัวเองคุณต้องสั่งสมบารมีด้วยตัวเองถ้าคุณอยากจะได้มาไม่ใช่ว่าคุณแบบว่าไปถามไอ้นู่นคนนู้นคนนี้คนนั้นแต่ว่าถ้าคุณจะถามถามอาจารย์ผู้รู้ที่มีอุปจารสมาธิมีพระเจโตญาณนะคุณไปถามเหอะถามยังไงก็ถามได้
อาจารย์ท็อปรู้อาจารย์ท็อปทำได้ค่ะ
ผม มีวิชาโหราศาสตร์ในการดูนะผมผมอ้างผมอ้างขึ้นว่าเป็นวิชาโหราศาสตร์ในการดูแต่ว่า
แต่ว่าจริงๆแล้วอาจารย์ท็อปก็ดูด้วยอุปจารสมาธิเนี่ยแหละที่อาจารย์ท็อปอธิบายอยู่เนี่ยนะคะ
ใคร อืมอืมอืม
อืม
อุปจารสมาธิเนี่ยมัน มันเป็นสมบัติปัจจตังเฉพาะของแต่ละคน ถ้าใครมีจิตโล่งจิตไม่วอกแวกจิตไม่สงสัย จิตไม่สงสัยหนึ่งจิตสบายหนึ่ง จิตมีความสุข จิตมีความสุขนี่คืออารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงพุทธเจ้าเป็นอารมณ์จิตมีความสุขแช่มชื่นในจิตใจ เอ่อไม่รู้สึกทุกข์ ไม่ร้อนช่วงนั้นมีความรู้สึกสบายใจใจโล่งๆเบาๆสบายๆแล้วดิ่งจิตนิ่งไปที่สิ่งที่เราต้องการแล้วมันจะเห็นของมันเองเห็นนี่คือเห็นเพราะอะไรรู้ไหมจิตเราไม่วอกแวกจิตเรามีความรู้สึกสบายมีความโล่งมันจะสื่อได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จิตขุ่นมัวจิตมัวแต่นั่งคิดเล็กคิดน้อยคิดคือถ้าเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยอ่ะไม่มีทางไม่มีทางที่จะสื่อได้เลยแม้แต่น้อย แต่ถ้าเป็นคนที่เรียกว่า เอ่ออารมณ์คล้ายๆโสดาบันในที่นี้ก็คือไม่มีความวิตกกังวลไม่มีความสงสัยอะไรคิดว่าทำสิ่งใดและเป็นความดีอยู่ในศีลห้าดำรงไม่มีความสงสัยในศีลห้าไม่มีความอารมณ์สงสัยเนี่ยแหละเขาเรียกนิวรณ์ นะถ้าเราไม่มีความสงสัยเลยแล้วเรามีความรู้สึกสบายมีความรู้สึกว่ามีความสุขแล้วเรามีความรู้สึกว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้องเกิดเราคิดแค่เนี้ยมันจะสบายเพราะเราอยู่กับปัจจุบันอารมณ์ปัจจุบันเท่านั้นสมาธิปัจจุบันเท่านั้นที่จะนำพาให้เราเห็นได้อารมณ์อื่นไม่ใช่อารมณ์สงสัยไม่ใช่อารมณ์อารมณ์ไอ้นี่อารมณ์ อะไรก็ไม่ใช่ทั้งนั้นอารมณ์สบายที่สุดนั่นแหละของจริงครับ
อาจารย์ทอมแล้วถ้าเกิดว่าเขาไปนั่งสมาธิเอาเอง
ไม่ไม่ได้
ปฏิบัติกรรมฐานเอาเองไม่ไม่ใช่อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเขาเห็นเขาบอกเนี่ย ปฏิบัติเองกรรมฐานเองแล้วเห็นนู่นเห็นนี่มานิมิตให้เห็นแล้วแบบเชื่อว่าตัวเองมีองค์อนุอันนี้อันนั้นเนี่ยค่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราไม่มีครูเนี่ย
เป็นบ้าทีหลังครับ
มัน มันเพี้ยนได้
เป็นบ้าทีหลังเป็นบ้าทีหลังก็
ต้องมีครูใช่ไหมคะ
ขนาดหลวงตามหาบัวยังพูดไว้เลยท่านเองก็โดนหลอก แต่ท่านวางเฉย
นิมิตอะนะเรื่องนิมิตอะ
นิมิตมันหลอกแต่พุทธานุสติกรรมฐานไม่หลอกครับเพราะพุทธเจ้ามีตัวตนจริงในโลกแล้วรูปลักษณ์พุทธเจ้าเนี่ยปรากฏทุกที่ทุกหนแห่งไม่ว่าจะเป็นโบสถ์เป็นวัดเป็นวายังดำรงอยู่แม้กระทั่งพระสงฆ์ก็ยังมีตัวตนครับแต่อย่างอื่นนะหลอกครับนะหลอกผมบอกแค่นี้นะ
อืม นิมิตเนี่ยต้องดูดีๆว่านิมิตหลอกหรือนิมิตจริงนะคะ
นิมิตหลอกนิมิตจริงนี่ดูยากนะครับแต่ว่าถ้าดูแล้วถ้าถ้าถ้าคนที่แบบว่าจิตใจไม่ ไม่วอกแวกไม่สงสัยไม่หงุดหงิด จำไว้นะคนที่จะมีนิมิตดีมากๆก็คือคนที่ไม่หงุดหงิด วางใจให้เฉยเป็นกลางไม่ทุรนทุรายกับคนอื่น เพราะว่ากรรมคนที่เกิดมาในโลกนี้ล้วนแต่มีกรรมเป็นของตัวเองและถ้าเกิดว่าคนนั้นอ่ะไม่ยึดติดกับใครเลยคนนั้นอ่ะจะหลุดพ้นหลุดพ้นนี่คืออะไรรู้ไหมไม่ทุกข์กับคนอื่น และไม่ไม่สนใจเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนอื่นรอบๆคนพวกนี้เป็นปัจเจกชน
อ๋อ
มันเป็นปัจจตังผมบอกแค่นี้ว่าทำไมมีคนมาถามผมว่าทำไมเพื่อนคุณน้อยทำไมคุณไม่สนใจจะไปสังสรรค์สังคมอะไรกับเพื่อนผมบอกว่าผมมาชอบไปคนเดียวไปสบาย
อืม จริงๆอาจารย์เขาเป็นอย่างนี้จริงชวนไปงานปาร์ตี้ที่ไหนไม่เคยไปเลยเขาแต่งงานบ้างล่ะเขาบวชบ้างล่ะไม่เคยไปเลย
ๆอืม
งานศพยิ่งแล้วใหญ่เลยอาจารย์ท็อป
อืม อืมอืม
อืม
ก็ถามว่าทำไมทำไมถึงถึงไม่นี่เพราะคนนั้นวางเฉยเพราะคนทำไมคนนั้นวางเฉยเพราะโลกธาตุเนี่ย พอถึงวันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างไม่ พูดเอ่อ
คือใจโอ้นะที่ที่โออยากไปเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าถ้าเกิดโอ้กับท็อปไปออกออกงานอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีอย่างนี้ค่ะเหมือนเหมือนกับว่าถ้าเราไปออกงานร่วมกันแล้วเนี่ยพวกพวกเขาเหล่านั้นอะเวลาเรามีงานอะเขาจะมางานเราเหมือนกัน
อืม
นะแค่นี้แหละจุดประสงค์โอแค่นั้นแหละแต่พอดีท็อปเขาไม่ไปโอก็ไม่ไปไม่เป็นไรนะคะ อืม
คือที่ผมไม่ไปส่วนใหญ่เพราะว่าผมตัดความวุ่นวายกับคน ถ้าถามว่า ถ้าเราไม่ตัดความวุ่นวายกับคนภายนอกเนี่ย ปัญหามันก็รุมเร้าเรา บางทีเนี่ย เดี๋ยวญาติไม่สบายญาติป่วยญาติมีปัญหา ปัญหาทุกอย่างในโลกนี้เราแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้คุณจะทำยังไงในโลกนี้แก้ไม่ได้คุณทำไง
อืม
คุณจะมาทุกข์ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เรื่องคุณก็ต้องวางเขาบอกว่ามนุษย์เราเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นเสมอกันหมดนะด้วยสภาวะการเกิด
อืม
แต่คนเราไม่ค่อยเข้าใจครับนะบางทีเอาเก็บเอานู่นมาทุกข์อันนี้มาทุกข์สุดท้ายมันก็ทุกข์ไปงั้นจบมาง่ายสุดเพราะนั้นต้องให้รู้จริงครับนะอ่ะ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก อ่ะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ